เมื่อสักครู่นะคะได้พูดถึงการแถลงข่าวของ CP ไปนะคะเดี๋ยววันนี้เนี่ยก็จะมีคำตอบให้คุณผู้ชมว่าจะมีการช่วยเหลือในลักษณะของภาคเอกชนรายใหญ่เนี่ยจะลงมาให้อะไรบ้างนะคะแต่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยถือว่าเครือของเจริญโภคภัณฑ์ได้มีการสนับสนุนโรงพยาบาลสนาม4แห่งไปแล้วนะคะในสังกัดของกรมแพทย์ทหารอากาศอันนี้เป็นตามเจตนารมณ์ของนายธนินท์ เจียรวนนท์ประธานอาวุโสของเครือ CP เลยนะคะ งบประมาณที่ทาง CP เขาลงไปเนี่ยคุณผู้ชมคะอยู่ที่ประมาณ200ล้านบาทนะคะซึ่งความพร้อมของ CP เนี่ยก็ได้มีการแจ้งมาบอกว่าตอนนี้พร้อมแล้วสำหรับโรงพยาบาลสนามที่ก่อนหน้านี้ท่านนายกเนี่ยออกมาเพื่อที่จะบอกว่าให้เตรียมให้พร้อมนะรองรับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ที่พบผู้ติดเชื้อมากขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะก็ไปสนับสนุนที่นี้ เจ้าสัวธนินท์เนี่ยยังได้แชร์ข้อคิดนะคะที่น่าสนใจ ไว้ทั้งหมด6ข้อด้วยกันคุณผู้ชมนะคะเป็นการแบ่งปันมุมมองแล้วก็รวมถึง สิ่งที่หลายๆคนอาจจะบอกว่านำมาปรับใช้ได้นะคะประเด็นสำคัญเลยให้คุณผู้ชมไปดูนะคะข้อแรกเลยค่ะ ข้อแรกเนี่ยการรักษาชีวิตตัวเองไม่ให้ไปติดเชื้อรับผิดชอบต่อตัวเองสังคมและไม่เอาไปติดคนในครอบครัวถือว่าเป็นการช่วยเหลือประเทศแล้วชีวิตของตัวเองสำคัญที่สุดคนไทยทุกคนต้องไม่ไปสุ่มเสี่ยงอันนี้เป็นข้อแรกนะคะ ส่วนข้อที่2ค่ะ ภาคเอกชนต้องดูแลพนักงานให้ดีที่สุด บริษัทใดที่สามารถให้พนักงานทำงานที่บ้านได้ให้ทำ work from home องค์กรที่มีกำลังต้องดูแลพนักงานตัวเองให้ดีรักษาธุรกิจให้รอดแม้ยากลำบากก็ต้องพยายามดูแลพนักงานพยายามไม่ปลดพนักงานเพราะยามมืดต้องคิดถึงเมื่อยามสว่างด้วยนะคะ อันนี้เป็น keyword ที่สำคัญเลยและข้อที่3ค่ะ วัคซีนมีหลากหลายยี่ห้อไม่ว่าจะเป็นไฟเซอร์วัคซีนสปุตนิกของรัสเซียจอห์นสันแอนด์จอห์นสันแล้วก็ตัวเลือกอื่นๆ ควรมีวัคซีน ทางเลือกมีเยอะดีกว่าขาดเอกชนพร้อมนำเข้าเอกชนพร้อมนำเข้าวัคซีนส่วนเสริมนำมาให้พนักงานเป็นการลดภาระของรัฐอีกทางหนึ่งต้องนำเข้ามารวดเร็วในช่วงที่ผ่านมาตลาดวัคซีนทั้งหลายอาจจะ เป็นของผู้ขายไม่ใช่ผู้ซื้อ แต่ตอนนี้เจ้าสัวบอกว่า ตอนนี้นะคะ หลายประเทศในโลกก็มีวัคซีนเกินจำนวนคนในประเทศแล้วตอนนี้ตลาดเป็นของผู้ซื้อด้วยนะคะ ข้อ4ค่ะนอกจากหาวัคซีนแล้วยารักษาเป็นส่วนสำคัญยิ่งได้ยาเร็วยิ่งมีโอกาสรอดนะคะอันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เจ้าสัวบอกในข้อที่4นะคะคือนอกจากที่เจ้าสัวจะพูดถึงยาที่จะต้องเตรียมพร้อมแล้วเนี่ยยังได้พูดถึงยาแพทย์แผนไทยด้วย นะคะเจ้าสัวบอกว่าหลายตัวเอามาใช้ได้หากสนับสนุนให้ดีนะคะเมืองจีนก็มีเหมือนกันนะคะยาพื้นถิ่น ข้อที่5ค่ะรายเล็ก รายกลางแล้วก็รายใหญ่ต้องเข้าถึงแหล่งเงินทุน ธุรกิจเล็กกลาง ใหญ่เกื้อกูลกันต้องไม่ให้ล้มต้องรักษาชีวิตให้รอดนะคะ ข้อที่5ส่วนข้อที่6ค่ะข้อสุดท้ายหมอพยาบาลบุคลากรทางการแพทย์คือนักรบด่านหน้าวันนี้ต้องให้กำลังใจและสนับสนุนหมอพยาบาลต้องสู้กับศัตรูที่มองไม่เห็นและความปลอดภัยของหมอพยาบาลก็สำคัญที่สุด มีเตียงแต่ไม่มีหมอก็ไม่สามารถชนะวิกฤตครั้งนี้ไปได้ทุกภาคส่วนต้องช่วยกันนะคะเสริมในสิ่งที่ขาดแล้วก็ต้องฟังคนที่อยู่หน้างานด้วยอันนี้ถือว่าเป็นทั้งหมด6ข้อนะคะที่เจ้าสัวธนินท์ ออกมาให้ข้อคิดแล้วก็เสนอต่างๆเนี่ยก็ค่อนข้างที่อาจจะตรงกับก่อนหน้านี้ที่หลายภาคส่วนได้มีการร้องขอไปด้วยแต่ว่าในช่วงเที่ยงนี่ถือว่าสำคัญนะคะคุณผู้ชมคะในช่วงเที่ยงของวันนี้ เพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าที่ชุมชนคลองเตยเนี่ยน่าเป็นห่วงแล้วก็จับตาดูนะคะนี่ถือว่าจะเป็นปรากฏการณ์ เรียกได้ว่าอาจจะเป็นปรากฏการณ์ใหญ่เลยนะคะที่บอกว่ากลไกของภาคเอกชนรวมถึงภาคประชาชนของคุณครูประทีปเนี่ย อาจจะเป็นตัวขับเคลื่อนที่เร็วกว่าภาคระบบของราชการนะคะเดี๋ยวรอฟังว่าวันนี้จะเป็นอย่างไรนะคะ